สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ร้านสักคิ้ว Renaissance Brows เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสักคิ้วที่เหมาะกับเราเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่า สักคิ้วก่อนปี 2000 จะนิยมสักแบบทึบๆ สักเป็นคิ้วสไลด์ซึ่งมีตัวเลือกน้อยมาก แต่หลังจากปี 2000 ไปแล้วนะครับ ก็เริ่มมีเทคนิคใหม่ๆ เข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับ อย่างเช่น สักคิ้วสีฝุ่น ombre สักคิ้วลายเส้น สักคิ้วไฮบริดก็คือการผสมผสานระหว่างหัวเป็นลายเส้นทั้งทรงเป็นสีฝุ่นครับ แต่สักคิ้วที่เหมาะกับเราคือเทคนิคไหนไปฟังกันครับ เทคนิคที่ 1 ครับ สักคิ้วสีฝุ่น ombre นะครับ ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ชอบลุคเดิมๆ ไม่ชอบเขียนคิ้วบ่อย ชอบความคมความเป๊ะอยู่ตลอดเวลานะครับ เทคนิคที่2นะครับสักคิ้วลายเส้นยุคนี้ก็ต้องยกให้กับเทคนิค hair stroke นะครับ ลายเส้นเสมือนขนคิ้วจริงนะครับ เทคนิคนี้จะเหมาะกับคนทั้งสองลุคนี้นะครับ ลุคที่ 1 เป็นคนที่ชอบความธรรมชาติของขนคิ้ว ชอบแต่งตัวสบายๆ เพราะเทคนิคการสักคิ้วลายเส้น ถ้ามองดูดีๆนะครับ ลายเส้นจะเสมือนขนคิ้วจริงมากๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบแต่งหน้าหรือแต่งหน้าโทนเบาๆ เทคนิคนี้ผมแนะนำเลยครับสำหรับลุคที่2นะครับจะเป็นคนที่ขี้เบื่อง่าย ชอบแต่งตัวตามเทรนด์ยุคสมัยนะครับ คุณสามารถเขียนคิ้วทับรอยสักไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องขึ้นโครงใหม่นะครับ วันไหนที่อยากแต่งหน้าแบบโทนเข้มๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่ขนคิ้วหนาหรือบาง ก็สามารถสักเทคนิคนี้ได้นะครับ เพราะเทคนิค Hair Stroke นี้จะไม่ทำให้คิ้วของท่านดูหนาหรือเข้มมากจนเกินไป แต่จะเน้นการเติมเต็มมากกว่าครับ เทคนิคที่ 3 ครับคือสักคิ้วไฮบริดหัวเป็นลายเส้นทั้งทรงเป็นสีฝุ่น เทคนิคนี้จะเหมาะสำหรับทุกคนครับ หรือลูกค้าที่เคยสักคิ้วมาแล้วแต่สีจาง เราก็จะใช้เทคนิคไฮบริดนี้สักทับให้ครับ เพื่อความกลมกลืนของคิ้ว จนแยกไม่ออกเลยนะครับว่าลูกค้าเคยสักคิ้วมาก่อน ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวเลือกดีๆนะครับ ที่ทางร้านสักคิ้ว Renaissance Brows ได้นำมาบอกคุณลูกค้ากันนะครับ ยังไงคุณลูกค้าก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็มาปรึกษากับทางร้านได้ตลอดนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับทรงคิ้วนะครับ อยากจะสักคิ้วใหม่ แก้ทรงคิ้ว สักปากนะครับ หรืออาจจะอยากลบรอยสักด้วยเครื่องเลเซอร์พลังงานสูง สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านสักคิ้ว Renaissance Brows ได้นะครับ ที่เบอร์ 082 914 6614 นะครับ ถ้าไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์มาคุยกันที่เบอร์นี้ครับ ร้านสักคิ้ว Renaissance Brows นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงหนองมน ก่อนสี่แยกใหญ่ขาไปศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของร้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ